อย่าแก้ไข มันมืดเกิน พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับพระอานนท์เถระว่า ก็ชนทั้งหลายเหล่าใด มีจิตเลื่อมใสส่งไปยังพระเจดีย์ ชนทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดละโลกไปแล้ว จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เรียนเชิญทุกท่าน บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ น้อมใจหยุดนิ่งลงไปในศูนย์กลางกาย ระลึกนึกถึงบุญ บารมี ความดีทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ที่ได้บำเพ็ญมาดีแล้ว ตั้งแต่ปฐมชาติ มันถมกัป เป็นดวงบุญที่ใสสว่างอยู่ในศูนย์กลางกาย หยุดนิ่งลงไปในกลางดวงบุญ น้อมระลึกนึกถึงพระมหาธรรมกายเจดีย์ อยู่ลงไปในกลางของกลางโดม กลางของกลางพระบรมพุทธเจ้า ขยายกว้างออกไปเรื่อยจนกระทั่งเต็มฟ้าครอบ เราอยู่ในกลางของกลางฟ้าครอบ กลางดวง กลางพระบรมพุทธเจ้า กลั่นตัวเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ กลั่นดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชาทั้งปวงให้ใส สะอาดบริสุทธิ์ตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ธัมมยังพุทธัสสะภะคะวันโต ปุปปานคณมกะรังกะโร มะเส นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจ ขอถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เราทุกๆท่าน ผู้มีจิตที่เลื่อมใส ได้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ นอบน้อมผ่านไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว ในอดีตกาล มีจำนวนมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ นับอสงไขยจำนวนพระองค์ไม่ถ้วน นอบน้อมผ่านไปถึงมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส การบูชาบุคคลที่ควรบูชานั้น เป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลเรียกว่าเหตุแห่งความเจริญ บุคคลใดสั่งสมเหตุแห่งความเจริญ คือสั่งสมมงคล บุคคลนั้นย่อมเจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ห่างไกลแล้วจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยวิชาสาม วิชาแปด จรณะสิบห้า เมื่อจิตปราศจากนิวรณ์อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงานบริสุทธิ์ผ่องใสตั้งมั่นดีแล้ว ไม่มีเครื่องปิดเครื่องบังน้อมจิตไปสู่วิชาที่หนึ่ง เห็นแจ้ง ระลึกชาติหนหลังของเรื่องของพระองค์เองได้ว่า เคยเกิดเป็นชื่อโน้นตระกูลนี้ มีอาหารอย่างนั้นมีเสื้อผ้าอย่างนี้ เสวยสุขอย่างนั้นเสวยทุกข์อย่างนี้มากมาย นับภพนับชาติไม่ถ้วน เห็นอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อจิตผ่องใสแล้วเห็นอย่างแจ่มแจ้งเรียกว่าวิปัสสนาเห็นแล้วก็รู้แจ้ง เห็นแจ้งแล้วก็รู้แจ้งเรียกว่าวิชา วิชาที่หนึ่งเกิดขึ้นคือบุพเพนิยนิวาสานุสติญาณ ญาณยังรู้ชาติหนหลังได้ เห็นแจ้งแล้วก็รู้แจ้ง อวิชชาหมดไป เมื่อจิตปราศจากนิวรณ์ อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงานบริสุทธิ์ผ่องใสตั้งมั่นดีแล้ว น้อมจิตไปสู่วิชาที่สอง เห็นอย่างแจ่มแจ้ง รึก เล็งดูสรรพสัตว์ทั้งเล็งเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์เหล่านี้ทำชั่วด้วยกายวาจาใจ ตายแล้วไป อบายทุคติวินิบาตนรก สัตว์เหล่านี้ทำดีด้วยกายวาจาใจ ไม่ติเตียนพระอริยเจ้าตายแล้วไปสู่ สุคติโลกสวรรค์ เห็นอย่างแจ่มแจ้งปัจจัยใสสว่างเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เรียกว่าวิปัสสนา รู้อย่างแจ่มแจ้งเรียกว่าวิชชา ความไม่รู้แจ้ง ที่สองคืออวิชชาหมดไป เมื่อลูกไก่เจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาแล้วเห็นอย่างแจ่มแจ้งรู้อย่างแจ่มแจ้ง เป็นวิชาที่สองเรียกว่าจุตูปปาติญาณ เมื่อจิตปราศจากนิวรณ์อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงานบริสุทธิ์ผ่องใสตั้งมั่นดีแล้ว น้อมจิตไปสู่วิชาที่สามเห็นอริยสัจสี่วันนี้นี่คือทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์นี่คือสาเหตุแห่งทุกข์ตัณหาทั้งหลายสาม ตัณหาในกามภพตัณหาในรูปภพในรูปภพ เป็นเหตุแห่งทุกข์ไม่ได้ไปนิพพานแล้ว นี่คือความทุกข์ดับนิโรธะ คลายออกหมด สิ้นเฉยไม่เหลือเศษไม่มีอะไรดับ ตัณหาทั้งหลายนั้น แจ้ง นี่คือเห็นนี่คือหนทางดับทุกข์ อริยมรรคเรือก็เป็นองค์แปด รอบสามอาการสิบสองสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า เห็นอย่างแจ่มแจ้งเรียกว่าวิปัสสนาเห็นอริยสัจสี่เนี่ย รู้อย่างแจ่มแจ้งเรียกว่าวิชชา อวิชชาหมดไป เหมือนลูกไก่เจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาแล้วเห็นแจ้งรู้แจ้งหมดในโลกนี้ พระองค์ก็เห็นแจ้งรู้แจ้ง เป็นวิชาที่สามเรียกว่าอาสวัคคยญาณ ญาณทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไป สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า นั่นจรณะข้อที่ควรประพฤติอีกสิบห้าประการ สุคโตเสด็จไปดี จะเสด็จไปในที่ใดพระองค์ก็แสดงธรรมโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้ดื่มรสพระธรรม ให้ได้ปีติในธรรมให้ได้ยินดีในธรรมให้ได้เข้าถึง พระธรรมกายเป็นพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ หมดอายุขัยเข้าสู่อายตนะนิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เป็นสุขโตที่แท้จริง โลกวิโท รู้แจ้งโลก ไม่มีอะไรจะมาปิดบังพุทธญาณอันไม่มีประมาณ พุทธญาณนั้นไม่มีที่สิ้นสุด อากาศไม่มีประมาณสรรพสัตว์ไม่มีประมาณจักรวาลไม่มีประมาณพุทธญาณไม่มีประมาณ อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นสารถิผู้ฝึกบุรุษอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย
สัทธาเทวมนุสสานังเป็นบรมครู
อันไหนใครมีความสุขยกมือ
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ใส่ขอบคุณครับ
เมื่อทรงแสดงธรรม
เดี๋ยวเราจะ
แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
เรียน มีใคร ที่เคย
โกณฑัญญะพร้อมด้วยพรหม พระพรหมสิบแปดโกฏ
เดี๋ยวเรา รุ่นพิเศษ ไม่ใช่รุ่นธรรมดา
บรรลุเป็นพระโสดาบัน
รุ่น รุ่นพลัส
เสียง ก็หึมกึกก้องมา
ประมาณ
ตั้งแต่ภูมิเทวารุกขภูมิมานางเทวานางไหลไปเรื่อย
พิเศษกว่า
จาตุมดาวดึงยามาดูเสร็จนิมมานนรดีปารณิมิตวัต
พิเศษเหมือนเดิม
สวัสดีถึงพรหมโลก
ก็
เสียง ล่ำลืออกเลิกแซ่ทองทะลุการไปขนาดนั้น
ใจให้ตลอดในการเรียนทักษิณนะ
แต่เสด็จขึ้นไปณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แสดงพิธรรมปิฎก
ตลอดการ
โปรดพุทธมารดา
เราลองประเมินตัวเองนะว่าเรา
ตลอดไตรมาส
อยู่กับตัวเองอยู่กับดวงอยู่กับข้างเคียง
ออกพรรษาแล้วเสด็จลงจากดาวดึงส์
ใจนะจ๊ะ
ท้าวสักกะเนรมิตบันไดสาม
ว่าเราจะได้บุญมากใช่ไหม
คือบันไดแก้วมณีสำหรับพระพุทธองค์บันไดเงินสำหรับท้าวมหาพรหม บันไดทอง เทวดาทั้งหลาย
แม่สมัยที่เป็นใหม่
เชิงบันไดพาดที่สังกัสสนครมนุษย์ ทั้งหลายพระภิกษุทั้งหลายรออยู่
ทองสีทองสีทองสีทอง
หัวบันไดพาดที่ดาวดึงส์
ตัวเองนะว่า
เสด็จลงจากดาวดึงส์
ใจเราเป็นสมาธิได้ตลอดเสา
พรหมเทวดาตามเสด็จทรงตลอดหมื่นโลกธาตุประชุมรวมกัน
นะเสานี้หนึ่ง
ตามเสด็จทรงบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
จนเสาหนึ่งไม่หลุด
ทรงเปิดโลกให้เห็นกันหมดสิ้น
เสาสองกับเสาสามก็ไม่หลุดนี้ไปนั่งใน
เห็นกันหมดเห็นกันจะจะ แต่พุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่เกินเปรียบไม่มีประมาณเห็นกันไปหมด ทุกภพทุกภูมิเห็นกันอย่างแจ่มแจ่มผู้ที่ไม่ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าไม่มีเลย
เดี๋ยวเราตั้ง
ในพื้นที่สามสิบหกโยชน์โดยรอบ
รา รา
พุทโธเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานแล้วด้วยพระธรรมกาย พระควาเป็นผู้จำแนกธรรม สั่งสอนสรรพสัตว์ จะหาบุคคลผู้มีพระคุณมาก เสมอเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีเลย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณพระวิสุทธิคุณ แม้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเงินเองผู้มีพระญาณอันไม่สิ้นสุด ใช้เวลายาวนาน ตลอดหนึ่งกัปก็ยังไม่อาจสามารถที่จะสรรเสริญพระคุณนั้นให้หมดสิ้นไปได้การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่ว่าพระองค์จะดำรงพระชนม์อยู่ก็ตาม หรือดับขันธปรินิพพานแล้วก็ตาม เมื่อจิตเลื่อมใสเสมอกัน ผลย่อมเท่ากัน พระปัทสัญญาการเถระครั้งนั้น เขาได้เห็นรอยพระบาทที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าติสสะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงเหยียบไว้ เป็นผู้มีใจร่าเริงโสมนัสยังจิตให้เลื่อมใสในรอยพระบาท ตลอด เก้าสิบสอง กัปไม่รู้จักคำว่าทุกขติเลยด้วยจิตที่เลื่อมใสในรอยพระบาทนั้นในกัปที่เจ็ดได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสุเมธะ กัปที่เจ็ดในกัปนี้ ชาติสุดท้ายได้บรรลุมรรคผลนิพพานพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่และวิโมกข์แปด การบูชาใช้เวลาเพียงนิด ปิดประตูอบายตลอดการยาวนานมาก เครื่องสักการะบูชาแม้เล็กน้อย อานิสงส์มหาศาล พระอาจารย์ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านมาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาในประเทศไทย ให้พร้อมใจกันชักชวนมวลญาติมิตรพี่น้องพวกพ้องบริวารลูกหลานทั้งหลาย ให้มาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี ด้วยชวานบุญคือไฟส่องสว่างมหาธรรมกายเจดีย์ ไฟส่องสว่างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ไฟส่องสว่างมหาวิหารคุณยายอาจารย์และปฏิมากรรม ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในแก่คุณครูไม่ใหญ่คุณครูไม่เล็ก คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาติกาจารย์ขนนกยูงพระมหาโสพลสุปโลพระสุวรรณกิติรัตโนพระภูนันทรุธรรมโมพระโอภาสปัญญาโพพระครูวินัยธรภัคพลฐานกโรพระสุนทรทันตามโนพระอำนาจอติวโส พระอาจารย์และกัลยาณมิตรสมศักดิ์เขมีกาวจีวรชิตและกัลยาณมิตรทั่วโลกพร้อมใจกันทำบุญอุทิศให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดแสนโกฏิจักรวาลตลอดอนันตจักรวาลอันไม่มีประมาณ ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียวัดพระธรรมกายจอร์เจีย กัลยาณมิตรกิติชัยดรเพ็ญจันทร์ชวินล้อนจักรชัยทีม The Power of Merit นายแพทย์สิริพงษ์พัฒนธนาวิสุทธิ์กิมิตสุจันยาบรุษวริษาพิดาราภิรัตน์ ทีมอาจารย์บรมจักรพรรดิสมบัติจินไตไปถึงที่สุดแห่งธรรม พ่อดวงแก้วแม่อิงที่ดินแม่จินดารัตนาโภคากมิตรมงคลลาวันจิราพัฒนากุลแรงครอบครัวกมิตรลีวันหลงเฉินวันหลงแอนแฟมิลี่กมิตรวิรศักดิ์สุภาพรครอบครัวประดุงตันตระกูลพ่อประดิษฐ์แม่มโนรีมากรุ่งแจ้งกมิตรประดุวรรณพรครอบครัวไตรเนตรกมิตรรันพันประภาปริปัจจยากมิตรสุวรรณาสุภัตราสุรชัยตันตินิรามัย พ่อเสรีสุริยาพรตแม่สายสมรอิทธิศักดิ์บรรพตครอบครัวเรืองลักษณ์ลิขิตขมิตรสุริพรชัยยาสุจรัตและครอบครัวโตการัญญเศรษฐ์ขมิตรสุริยะสุริสาสาตนันจงรุ่งเรืองกิจขมิตรกิติวัฒนาพรกาตพลพรสุขสว่างขมิตรมาลีพนมชัยนิตยามานีการกาญจนสุภักพ่อเสียกิมแม่เชียงแซ่ตั้งครอบครัวเจมพิทยานุวัฒน์ครอบครัวธนสมานโชคกมิตรอันนันต์อัศวโภคินกมิตรภัยสารทวีชัยถาวรกมิตรสาวนีหิรัญยศิริ ด็อกเตอร์กฤษดาทัศนีจานใจบนกมิตรสองวัชราศิโรจน์กมิตรสุประสิทธิ์มโนทิพย์นัทเรือพันจักรวาลธรรม แม่สัศิลักษ์พ่อมั่นแรงครอบครัวทองเจือกมิตรศูนย์ปฏิบัติธรรมบางแพราชบุรีกมิตรสมบูรณ์ตั้งจิตวิริยสกุลกมิตรศรีวรรณาลาหันติรานนท์กมิตรถามวงสันกกรกมิตรประภาสีจันทขันติกมิตรเดชฤทธิ์เอนจิเนียริ่งกมิตรบุญเลี้ยงพงปรีชากมิตรกิติยาอัครธัญญากรกมิตรพนิษฐ์อัครธัญญากรกมิตรสมิทธอัครธัญญากรกมิตรชนันชิดาทรัพย์บวรกมิตรเกรียงไกรและครอบครัวติรธรรมเจริญกมิตรสุพัฒน์พัทรวรกุลวงศ์กมิตรลีเสี่ยวขิมกมิตรพิชามนวิระคงสุวรรณ อุบาติกาทองธิดากระเวนจิต คมิตปิยพัฒน์ทองแก้วกรมิตสุนทรสายันศรีอุดพงศ์กรมิตสุเทพกิมหลวนวสันติวงศ์อีชาดลเนมกรมิตทั่วทั้งโลก ขอเรียนเชิญผู้แทนทุกบุญทั้งบุญที่ได้กล่าวรายนามไปแล้วกรุณายืนขึ้น เพื่อทำการบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ ได้ณบัดนี้ชยันโต โอนทิยามุเลสังกยานังนันทิวันตโนเอวังตะวังวิชัยโยโหหิชัยยาสุชัยมะ คะเล อัมบรุชิดบาลังเกสีเสบัทวิโปกคะเลอภิเส เคสามพพุทธานังอังคัมปัตโตปโมนทันติสุนัอันตังสุมังคลังอุปัฏฐานตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุตตนจะสุเยทังรามมันจะลิสุปันทังขีนากายกรรมังวะจากรรมังปันทังขีนังปันทังขีนังมโนกรรมังปณิทินเตพันธะหินาปันธะหินานิกตวานลพันตันเทปะทางคิเนด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
คุณของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
คุณของพระธรรมกาย
ของพระธรรมกาย
คุณของมหาปูชนียาจารย์
ของมหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
ผู้พบวิชาธรรมกาย
พระผู้ปรามา
พระผู้ปราบมา
นอบน้อมกราบไหว้
นอบน้อมกราบไหว้
บูชาด้วยดวงประทีป
บูชาด้วยดวงประทีป
และดอกไม้ของหอม
และดอกไม้ของหอม
พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย
ร้องขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และสวดสรรเสริญ
และสวดสรรเสริญ
คุณของพระธรรมกาย
คุณของพระธรรมกาย
คุณของมหาปูชนียาจารย์
คุณของมหาปูชนียาจารย์
ผ่านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์
ผ่านพระมหาธรรมกายเจดีย์
ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้
ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี
ข้อให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ที่สว่างไสว
ที่สว่างไสว
รู้แจ้งแทนตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
สมบูรณ์ทั้งวิชาและจรณะ
สมบูรณ์ทั้งวิ ชาและจรณะ
ถึงพร้อมด้วยศีล
ถึงพร้อมด้วยศีล
สมาธิ
สมาธิ
ปัญญา
ปัญญา
วิมุตติ
วิมุตติ
วิมุตติญาณทัศนะ
วิมุตติญาณทัศนะ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีดวงตาแจ่มใส
มีดวงตาแจ่มใส
ทั้งมังสจักสุ
ทั้งมังสจักสุ
ทิพยจักสุ
ทิพยจักสุ
ปัญญาจักสุ
ปัญญาจักสุ
และธรรมจักสุ
และธรรมจักสุ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ได้ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ได้ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ได้ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติอัศจรรย์
สมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้ในวันนี้
ท่านใช้ในวันนี้
กลับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
กลับดุสิตบุรี
กลับดุสิตบุรี
วงบุญพิเศษ
วงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ด้วยสหัสรังสี
ด้วยสาสรังสี
วงบุญพิเศษ
วงบุญพิเศษ
เขตใน
เขตใน
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
เป็นอัศจรรย์
เป็นอัศจรรย์
ทุกเรือการเทิน
ทุกประการเทอญ
ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันลงไปในกลางดวงบุญสว่างถวายพรันเทินสาธุตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถเรื่องพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวันตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถเรื่องธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวันโตอาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์กราบมหาปูชนียาจารย์โดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ขอให้บุญส่งผลศักดิ์สิทธิ์เลอแรงให้ทุกท่านกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพพร้อมกับเข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสวมีฝนรัตนชาติตกลงมาเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะใจสร้างบารมีแก่กล้าหน้าอ่อนไหวยิ่งยิ่งขึ้นไปกลับด้วยสุปรีอย่างสง่างามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด ที่ขนาด ให้จบก่อนเวลาทั้งสามสี่นาทียัง ใช้แค่นาทีเดียวเอง
โอเค เค เค เค
หน้าที่ กายธรรม ใส่ชื่อไม่ทันเลย ไม่เป็นไร
ขออภัยกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำได้
ขอบคุณมากจำดิด ให้ทุกท่านนั่งลง